คะ อุปสรรคในการทำกิฟฟารีนช่วงแรกของครูวรรณก็คือเราเนี่ยรับราชการครู เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความเขินอายนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราออกมาไลฟ์มาขายของแบบนี้มันดูน่าอายนะคะ แล้วก็ แอปต่างๆที่เรามีเราเปิดอยู่แล้วเนี่ย เราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเอาสินค้าไปโพสเนี่ยเราก็รู้สึกเกรงใจเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะว่าจริงๆเนี่ยเราใช้ตัวไหนดีแล้วเราก็บอกต่อ สินค้าตัวไหนที่เราใช้ดีแล้วเราก็เราก็บอกต่อหรือว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรแล้วอยากให้เราช่วยแนะนำสินค้าตัวไหน เราก็ไปช่วยให้เขา ได้สินค้าที่มันไปช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะคะพอครูวรรณทำแบบนี้ครูวรรณก็รู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนอย่างมีความสุขนะคะทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างมีความสุข เพราะว่ามันได้ไปช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ แล้วเราก็กล้าพูดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสินค้าทุกตัวเนี่ยครูวรรณใช้เองนะคะครูวรรณ